เคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าและผิวตัวให้อ่อนเยาว์จริงๆอ่ะ รีบกลับไปนอนเลยค่ะ อ๋อจริงๆหน้าเนี่ยคอลลาเจนสำคัญที่สุดคือการสร้าง growth hormone เด็กๆอ่ะเราจะเห็นว่าก้นเขานุ่มมากเพราะ
ครับ
growth hormone ค่อนข้างสูง
อืม
จริงๆผิวที่ดีมาจากภายในเนี่ยนะคะสำคัญเลยคือช่วงเวลาการนอน growth hormone เขาจะหลั่งในช่วง5ทุ่มถึงตีสองนะคะเพราะฉะนั้นการนอนเร็วในช่วง4ทุ่มเริ่มเตรียมตัวที่จะนอนนะคะเราใช้เวลาในการลงวงจรกว่าจะได้ growth hormone นี่1ชั่วโมงไม่ใช่พี่เป้นอนเลยแล้วได้
อืม
growth hormone แล้วคอลลาเจนขึ้นเลยไม่นะคะผู้หญิงจะสังเกตตัวเองได้ง่ายๆถ้าแต่งหน้าแล้วแป้งไม่ติดเนี่ยค่ะคืนนั้นเนี่ยอาจจะนอนไม่ค่อยดี
อืม
ถ้าแต่งแล้วหลุดรองพื้นไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยค่ะ growth hormone มันน้อยคอลลาเจนมันน้อยลงเพราะฉะนั้น
อืมอื ม อืม
การนอนสำคัญมากในช่วงประมาณ5ทุ่มถึงตีสองเวลาทอง growth hormone หลั่งนะคะต้องรีบนอนให้ได้ในช่วงนั้นนะคะ
อ่า
ระยะเวลาในการนอนเนี่ยไม่สำคัญเท่านะคะช่วงเวลานอนถูกต้อง
ช่วงเวลานอน ต่อให้